สามแยกตำหรุนะครับ เลี้ยวซ้ายก็จะไป บางปะกงนะครับ ฝั่งนี้เลี้ยวขวา ไปสมุทรปราการนะครับ ก็สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับช่อง Bao rin ถนนสุขุมวิทนะครับฝั่งขาเข้านะครับแยกตำหรุ ก็มารีวิวให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เคยมาแล้วล่ะ ครั้งหนึ่งนานแล้วนะครับ เป็นฝั่งขาเข้านะครับ จากแยกตำหรุนะครับอำเภอ บางปูนะครับสมุทรปราการ เข้าไปทาง ตัวเมืองนะครับไป ปากน้ำสมุทรปราการนะครับ บรรยากาศสดใสนะครับวันนี้ท้องฟ้าสวยงาม เสาไฟฟ้าเยอะจริงๆนะครับ ก็อยู่ในเขต บางปูนะครับอยู่แถวแถวบางปูนี่แหละ ตอนนี้นะครับ นี่ก็เป็นโลตัสนะครับฝั่งขวา โลตัสบางปู ตรงไปเข้าไปข้างในนะครับก็จะ บางปูแลนด์เฮาส์นะครับตลาดสดบางปูใหม่ ฝั่งซ้าย ก็จะมีสถานตากอากาศนะครับบางปูนะครับ แล้วก็เมืองโบราณนะเส้นนี้ ก็ดูกันแบบยาวๆนะครับสำหรับคลิปนี้ เนี่ยเมื่อก่อนผมก็มาทำงานอยู่แถวนี้แหละทำงาน ก่อสร้างนะครับจำได้เลย เนี่ยฝั่งซ้ายจะมีต้นกงกลางนะครับ เพราะว่าเข้าไปอีกหน่อย ก็จะเป็นทะเลนะครับ เคยมาเก็บหอยแครง เนี่ยตรงนี้ก็เป็นสถานตากอากาศบางปูนะครับไม่รู้ว่าเขาเปิดให้เข้าหรือเปล่า ฝั่งซ้ายนะครับ ดูนกอะไรนะดูนกนางนวลนกอะไร น่าจะเปิดอยู่นะเพราะว่าเห็น รถวิ่งเข้าอยู่ สมัยก่อนนี่เป็นป่าชายเลนนะตรงนี้ก็ยังเป็นอยู่นะเนี่ยไอ้ต้นกงกลางเนี่ยฝั่งซ้าย เมื่อก่อนนี่มันเป็นถนนดินแดงนะผมเคยมาก่อสร้างเป็น ก่อสร้างถนนเส้นนี้แหละ นานแล้ว บางปูนะครับ วันนี้ เช้าวันอาทิตย์อากาศสดใส เป็นทางหลวงแผ่นดินหมาย ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข3นะครับถนนสุขุมวิท เป็นสายประธานนะครับ ออกสู่ภาคตะวันออกเลยล่ะ นี่ครับ โรงพยาบาลเมืองสมุทรบางปูครับ ก็รถไม่ค่อยเยอะนะครับก็ขับสบายวันนี้ก็เป็นวันหยุดแหละ ในยุคโควิดนะสมุทรปราการนี่ก็ มาแรงเหมือนกันนะครับ ก็เป็นพื้นที่สี น่าจะเป็นพื้นที่สีแดงนะครับ แถวนี้ก็มีโรงงานเยอะนะ นี่ก็มาน่าจะเป็นหน้าโรงงานนะครับนี่มีรถสองแถวจอด รถก็เริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆนะ สายขึ้นเรื่อยๆก็ นี่โหโรงงานทั้งนั้นเลยนะครับ แต่ก่อนนี่มา หาปลาหาอะไรนะตามข้างๆโรงงานเนี่ย หาง่ายนะครับปลานี่ มัน มีน้ำขังมันก็ ไปจับปลามากินนะครับ ปลาสลิดปลาอะไรพวกเนี้ยเยอะนะเมื่อก่อนเนี่ยแถว บางปูเนี่ย ก็นำมาฝากกันนะครับสำหรับพี่น้องที่เคยทำงานอยู่แถวบางปูสมุทรปราการนะครับ หรือว่าใครที่ยังอยู่นะครับ ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับพูดคุยกันได้นะครับ นี่ก็เป็นบริษัทอะไรนะฟูจิ เอส เมืองโบราณนะครับนี่ฝั่งขวาเลย น่าจะเปิดอยู่นะเมืองโบราณนี่ ไมอามี่ เทศบาลบางปูนะครับตรงนี้ นี่เขามีรถรับส่งคนงานนะมีรถบัสคันใหญ่ๆ ถนนสุขุมวิทนะครับฝั่งขาเข้านะครับ สมุทรปราการบางปู ข้างหน้าเราก็จะเห็นเส้นทางรถไฟฟ้ากันแล้วนะครับนี่ รถไฟฟ้าสายสุขุมวิทนะครับสายสีเขียวเข้ม นี่ตรงนี้ก็ เป็น ทางลงไปลงซ่อมนะครับ นี่คือเส้นทางรถไฟฟ้านะครับนี่ สายสุขุมวิทนะครับ เขาเริ่มที่สถานีการเคหะนะ เคหะสมุทรปราการ วันนี้ก็มารีวิวนะครับแถวสมุทรปราการนะครับ สมุทรปราการบางปูเดี๋ยวจะเข้าไปที่ปากน้ำนะ ข้างหน้าก็จะเป็นสถานีรถไฟฟ้านะครับสถานีแรกเลยตรงนี้ ของสมุทรปราการนะครับฝั่งนี้ สถานีเคหะนะครับ แล้วก็ไปสถานีสายลวด สถานีแพรกษาเนี่ย ไปเรื่อยๆนะครับเข้าไปจนถึงกรุงเทพกันเลย มีลานจอดรถให้ด้วยนะตรงเนี้ย เพื่อที่จะมาขึ้นรถไฟฟ้านะครับ ตรงไปก็ถนนศรีนครินทร์นะครับบางกะปิ ไปบางกะปิเลย บรรยากาศแถวบางปูนะครับวันนี้ มา รีวิวให้ได้ดูกันนะครับ ผมก็จะเลี้ยวเข้าไปทางปากน้ำนะครับ ไปตัวเมืองสมุทรปราการ ถนนสายลวดนะตรงนี้ เลี้ยวเข้ามาตัวเมืองนะครับ นี่คือถนนสายลวดนะครับเป็นถนนที่ ออกมาจาก ตำบลปากน้ำนะครับอำเภอเมืองสมุทรปราการ มายังบางปูนะครับ นี่ก็เป็นตัวเมืองสมุทรปราการแหละ นานแล้วนะครับที่ไม่เคยเข้ามาแบบนี้นะ วันนี้ก็มาเก็บบรรยากาศนะครับพานั่งรถเที่ยวกัน มารีวิวให้พี่น้องได้ดูกันนะครับ ใครที่เคย ทำงานอยู่นะครับหรือว่าทำงานอยู่ตอนนี้นะครับ สมุทรปราการ เลี้ยวซ้ายจะไปถนนจันทร์กระพากนะ เขียนไว้นะ ก็ดูกันไปเรื่อยๆนะครับดูกันแบบยาวๆ จากแยกตำหรุนะครับบางปูเข้ามา ในเมืองนะครับตัวเมืองสมุทรปราการ ถนนสายลวดนะก็มีรถเมล์วิ่งเนี่ยนะ สาย511นี่ครับโลตัส ห้างโลตัสเทสโก้โลตัสเนี่ย วงเวียนหอนาฬิกานะครับ เมืองปากน้ำสมุทรปราการเป็นตำบลนะปากน้ำเนี่ย ทีแรกผมนึกว่าเป็นอำเภอปากน้ำไม่ใช่นะครับ พี่น้องบอกมาว่า ปากน้ำนี่ไม่ใช่อำเภอนะครับ เป็นเมือง หรือว่าเป็นตำบลก็ได้นะครับตำบลปากน้ำ นี่มองไปข้างหน้าเราก็จะเห็นหอชมเมืองนะครับ โอ้ตลาดสดเลยนะเนี่ยฝั่งซ้ายเนี่ย ตลาดอะไรเนี่ย เดี๋ยวนะยังไม่เห็นชื่อ นี่เป็นตลาดปากน้ำนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยเขาขายกัน นี่คือตัวจังหวัดสมุทรปราการนะครับ เมืองปากน้ำเลยนะครับนี่ครั้งแรกเลยนะเนี่ย <laughs> ไม่ใช่ครั้งแรกหรอกก็เคยมานานแล้วล่ะจนลืมไปหมดแล้ว มันเปลี่ยนไปหมดนะครับ ตลาดบางเมืองนะ ก็ดูคึกคักดีนะครับ สับสนไม่รู้จะไปทางไหนดีนะครับ ตรงไปก่อน ปากน้ำสมุทรปราการนะครับ นี่ก็เป็นศาลจังหวัดนะครับ ตรงไปก็จะไปออกถนนสุขุมวิทนะครับ อ๋อ เขาแต่งถนนได้สวยเลยนะเนี่ย แยกปากน้ำนะครับ ก็มา เส้นทางรถไฟฟ้าเหมือนเดิมนะครับ ก็มาถึงถนนสุขุมวิทนะครับ นี่ก็เป็นสถานีรถไฟฟ้าปากน้ำ เมื่อกี้เข้าไปนี่งงเลยนะครับ ไม่เคยเข้าไปนานแล้วนะ เกือบหาทางออกไม่ได้ สำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบไว้ก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับบรรยากาศถนนหนทางนะครับใน จังหวัดสมุทรปราการนะครับ มาตั้งแต่นู่นเลย บางปูเข้ามานะครับมาปากน้ำ ตอนนี้ก็มุ่งหน้าไปกรุงเทพนะครับไปบางนาพระโขนง ตรงโรงเรียนนายเรือนะครับตรงนี้ เอาไว้เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ